ซี่โครงหมูอบ
ใช่ น้ำผึ้ง
สูตรน้ำผึ้ง เริ่มเลยครับ น้ำมันมะกอกใส่ลงไป แล้วก็
ซอสพริกสองช้อน
ซอส มะเขือครับ
อ่ะเออว่ะ
ใส่ลงไป จากนั้นก็อันนี้เรียกอะไรครับ
บวย บวยเจีย
บ๊วยเจียครับ ใส่ลงไป
แล้วก็อันนี้เราทำน้ำหมักนะครับ กี่ช้อนเนี่ย
สาม
สามครับ ใส่เข้าไป อะไรอีก
ใส่
น้ำผึ้ง
น้ำ
ใส่ลงไป
อันนี้สองช้อน
สองช้อน
น้ำผึ้งมีประโยชน์ครับ ใครลดความอ้วนก็ให้ทานน้ำผึ้งเอาครับ แต่ไม่ควรกินเยอะเกินไปครับ สองช้อนก็พอ คนเข้าไป
เครื่องเคียงเป็นขิง แล้วก็คน
ให้เข้ากัน
ผงบาปริก้า
ผงปาปริก้าด้วยครับ เกือบลืม ซื้อได้ที่บิ๊กซีนะครับ
เอากี่ช้อนครับ หนึ่งช้อน
ไม่ออก
ใส่ไปมันก็จะแดงๆครับ คนครับ นั่งคน คนให้เข้ากันนะครับ คนไป พอได้ที่แล้วเราก็จัดการ ซี่โครงเพลงไปครับ แล้วก็ราดให้ชุ่มฮะ
เราซื้อเป็นซี่โครงชิ้นเล็กนะครับ เพราะมันกินง่ายดีฮะ เราจะหมักทิ้งไว้ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
โอเค ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงฮะ เอาซี่โครงใส่เตาไปเลย ปิดฝา ปิดไปเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า สุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วมาดูผลงานเรากันเลย เจโด นี่ครับ สีเกรียมมาก ออกไปทางดำ ถ้าใครต้องการให้มันสุกกว่านี้ก็ ตบ ไปอีกสักห้านาทีก็ได้ครับ แต่ผมว่าผมพอแล้วล่ะ นี่ก็จะไหม้แล้วล่ะ น่ากินมากๆครับ อย่าลืมไปลองทำเรียบร้อยแล้วครับ
ผมหั่น ครับ
นี่ เอามุมไหนดี นี่ น่ากินมากๆครับ